ตอนเก็บถ่ายตอนเก็บเอ้
บูทับ
ย หมดและกด
ของแท้แปลว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้แหละ
จ้า ว่าตัดผมคนว่าไปเก็บ จ้ากองก็ติด
แม่นะ
คมได้ถือนั่นมันมันถือย่างถือย่างมัน
ไหนใช่ ไหนแบบนี้คันกินเลยเหรอคง
แบบนี้นะอืม
ก็กราบสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง som phit L A O มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บหมากยางป่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า กับเด็กน้อยเนาะเพราะว่าเฮาก็ดนแล้วบ่ได้กินเนาะ สี่ห้า ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่ทันได้กินเนาะกำลังมากิน มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าผู้ใดเคยได้กินแล้วก็เคยได้เห็นแล้วก็เคยได้สัมผัสเนาะพี่น้องเนาะก็ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะพี่น้องเนาะ
จับ
เสียไปเสียไป
ไปไป ไปฮะ
บ่ได้สแต็กเนาะ
ไปจะไปอยู่แล้ว
จับดีๆเด้อ
อันดับเดียวหน่อยขึ้นไปตก
นี่เสียเอกตา
ขี่งู
ขึ้นไปแหละพี่น้องเอ้ยนี่อีเทิงแหละ
ไปไป
พี่
คือมันเป็น อันดับสี่เลย โยนเอ็กขึ้นกับเป็นเป็น เป็น สามสี่ ขึ้นกำลังก่อนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ่เมื่อยมั้วะ
ท่านเหยาะขึ้นหอเที่ยงนะเก็บตัวนะ มา ไปทง อากาเอาเด้อ มาเยอะมาเยอะ เดี๋ยวช่องเนื้อแล้ว เอาจับปั๊บ ขับเด้อตะดอก
ไป
ลงมานะ
ตะดอกนี่ อะ
ลงมา
จะโดนคนตก ตกซะ อุ้ยไม่เป็นไร เก็บตก
ข้างนี่ใช่
ห่างนั่นหน่อย อ่ะอ่ะ ได้พร้อมมาหน่วยดิบแล้ว ดิบแล้วจำถูกค่ะ เตี้ย มันสู้จ้างกระยามัน ป้าจำเต็ม เนาะมันชื่อมือจ้ะ มือจ้ะ มากกว่าจะได้บ่ได้แค่ก็ได้
ความสูงพี่น้องเอ้ย ขึ้นปีน ขึ้นปีนปีนเอาต้น หมากช่างหมากย่างเนาะ ปีนเอาหมากย่างเครือเพิ่นว่า หมากย่างป่า ตกลงมาเลยปะปะอยู่
น่าจะล้างมือเนาะ มือจริง ด้านหักไหม
มากินสมพี่น้องเอ้ย ลงมาพอแล้ว ไล่แล้ว ใส่ตา ตายแหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้กินกับบ่หมดแหละนี่หมักย่างปลาเนาะคือหมักย่างเครือเนาะ มันก็เกาะอยู่ในต้นบกใหญ่เนาะ ขึ้นสุดปลายเลยพี่น้อง มีเสียงรบกวนในจังหน่อยพี่น้องเอ้ย กงซี่ใหญ่เพิ่น อ่ะ มันก็สิบ่เห็นปานใดดอกสูง อ่ะเมื่อคือลิงนี่ ขึ้นกงไม้ปานลิงนี่
ลงมาแล้วนอนอยู่ เชื่อว่าตกลูกคนมันเป็นเอฟซีเลยคน
บ่ได้เป็น เอฟ ซี เลยเนาะ
คนว่าอยากเป็น เอฟ ซี ข้าหนึ่งตกลงมาเนาะมันเป็น เอฟ ซี เลย เป็นเอฟตก
ไปกลับกันดีกว่าพี่น้องไปหากิน ส้มกินแซวพุ่นแหละเพิ่นว่า
มีก่อยเที่ยวได้หนึ่ง
พอกันอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
<laughs>
จักความนาเขา
อาสัมภาษณ์ได้ติกินซังหมักย่างซังหมักย่างปลาบ่หรือหมักย่างเครือ
หมักย่างปลา
อืม
แซ่บบ่ติ
หางบ่กล้าขึ้น
<laughs> เฮ็ดคือบ่ทันว่ะกินจำแจ่วบ่กล้าคืน
กินโชว์เลยบ่เสีย
ฮะ
โชว์ให้เบิ่งดิติ
กินโชว์มันเลยบ่
อืมเด็ด เด็ดโซ่ อย่ามือแตกอ่ะ
มาจำแจ่วได้จะกล่าวติ
มันจะโซ่
ตะกองตะแกงก็บ่มีเนาะให้เจ้าของคลิปเป็นตะกองเอง
สวัสดีน้ำตีติ
เอาบ่เอา
กินหมักย่างปลาจะบอกว่าแซ่บอร่อยจังเลยติ จ้ะ
ใช้มันเป็นหมากในใดอะ โซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อเบิ่ง
นี่เรียกหมักย่างปลาติ
ใครออกมาบัด อืมข้างในมันเป็นหยัง
ตอนเก็บถ่ายตอนเก็บเอ้
บูทับ
ย หมดและกด
ของแท้แปลว่าของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะ
จ้ากอง
ว่าตัดก้นคนนี้ว่าไปเก็บ
จ้ากองก็ติด
ทำแม่นะ ร่มปาก
คมได้ถือในมัน
มันถือย่าง
ถือย่างมัน
ไหนใช่ ไม่แบบนี้คันกินเลยเหรอคุณ
แบบนี้นะ
อืม
ขบยา
นะ เรากินเป็นเป็นเลย
ยายา
ว่ามันยากสุด
เออใส่ เอฟ ซี เด้ติทางพังไทย ต่างประเทศก็มีคือกันเด้อ
สบายดีเลยไหม
สบายดีอะติกินหมากย่างปลาติ นี่เลยในมันหมากมัน
เด็กอะไร
ความสุขของเด็กบ้านนอกเนาะเพิ่นว่า กินหมากย่างป่ากินผลไม้ป่า
บ่บ่ได้กินแต่เด็กแต่ใหญ่ก็กิน
อืม โอ้
อีเทาก็กิน
นี่ใหญ่เนาะ มีอีเฒ่ามีอีแก่นำเนาะ
อีเฒ่าก็กิน
อีเทากินไปอีเทา
มาจ้างแกะดิมแกะดิม
บ่ได้กินแต่อีหนุ่มและอีเฒ่าก็กินคือกัน
จะแกะอะไร
ตา
อันนี้เด็กกระโปงอ่ะ เอาบ่
เพื่อนบ่เป็นกิน
เพิ่นบ่เป็นแกะเนาะ
อืมอาปาก
กลืนทางใน
เฮ็ดไรนะข้าวเขา
บูมีปอนมีปอน
จังว่าปอดเฮ็ดเฮ็ดคือ
ฮะกินหมากย่างกันพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดคือลองพร กินเนี่ยได้แน่หน่อย
กินแบบ
อ้าปาก
ไปไป นั่งเลยเมื่อยนั่งเลย
งับ
เมื่อยนั่งแล้วเนาะภูเขาซาบ่
แล้วก็เจาะนี่ตีบักห้าม
โอ้
ตีกันตายเลย
<laughs>
เศร้าเลยนะตา บนบ่มีแต่เด็กๆได้กินใหญ่ๆก็กินหมด
กินได้ทุกอย่าง
ว่าบ่กินได้นี่อดบ่ได้
แม่เขาก็ว่าบ่อยาก
ว่าบ่กินอดบ่ได้เลยนี่เฮ็ดพวกจะเฮ็ดใส่ ตากองสิบ่ได้กินน้ำหมู่แล้ว
เออ ตากองมือกองมือแกงก็บ่มีสิจ้างมือกองมาใหม่ได้บัดนี้
มือกองก็สิบ่ได้กินเลยนะ
อืม
เจ้าของคลิปเลยบ่ได้ กินน้ำหมูพระบาทเนาะตาเนาะ
ตาทายจ้ะตา ให้มันกินได้
ให้จะ
ฮะทายพอจะกิน
ตากองก็อยากลงมือนำได้
บ่อยาก
นำ
เอ้าพี่น้องเอ้ยก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะ
ก็เป็นยา
อยากกินน้ำหมูเลยได้บัดนี้ก็ได้
อดบ่ได้แล้วมันสิเบิด
อดบ่ได้แล้ว บ่มีตะกองตะแกง
มันไก่เลยเด้ มันไก่สิเบิดแล้วติ
เออมันไก่สิหมดเลยเด้นี่